มาต่อกันกับ Monster Hunter World นะครับ ก็รอบนี้จะเรียกว่าเป็น part พิเศษก็ได้ครับผม เพราะเนื่องจากตอนนี้เนื้อเรื่องหลัก monster ที่เราเจอก็เริ่มจะโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะไปเอาอุปกรณ์พิเศษที่ เรียกได้ว่าเป็นของที่น่าจะโกงที่สุดใน Monster Hunter World เลยก็ว่าได้ครับผม เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็จริงๆแล้วอันเนี้ยสามารถเอาได้ตั้งแต่ตอนจบ High Rank ก็คือ หรือหรือน่าจะก่อนจบ High Rank หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็คือยังไม่จำเป็นต้องขึ้น Master Rank ก็สามารถเอาได้เหมือนกันครับผม แต่ว่า quest ค่อนข้างโหดเหมือนกันสำหรับผมที่ไม่ได้เล่นเก่งอะไรแล้วเนี่ย รอแบบอุปกรณ์ของ Master Rank สักพักก่อนดีกว่านะครับ
ありがとうございました。
จะเป็น quest Special Assignment นะครับ โดยวันนี้จะมีทั้งหมด สาม quest ด้วยกัน เริ่ม quest แรก The Blasting Sun ก็คือ ไปล่า Teostra นะครับ
うん。
โอ้ Huntsman มาด้วยเหรอ เป้าหมายเราวันนี้คือ Teostra เนอะ ตัวที่ตอน high rank เจอแล้วก็ เหนื่อยกับมันมากที่สุดนะครับ ตามไอ้นี่ไปละ Scoutfly แต่เหมือนยังไม่ขึ้นในแผนที่ใช่ไหมโอ้ น่าจะ ไปดูร่องรอยก่อนมั้ง อืม โอ้ มาตรงนี้เลยเหรอ โอ้แต่ Scoutfly สีน้ำเงินเนอะ ก็ไปทางนั้นเหมือนกัน สีน้ำเงินคือเป็น Scoutfly ที่พาไปหา Elder Dragon หรือว่าร่องรอยของพวก Elder Dragon นะครับ ก็ Teostra ก็เป็น Elder Dragon ตัวหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ก็เอา ธนูเลเกียนามาที่อัพเป็น Master Rank เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า Teostra เนี่ยแพ้ไฟกับน้ำ เอ้ยไม่ใช่ มันมันธาตุไฟนะ แต่ว่าตัวมันนะแพ้น้ำแข็งกับน้ำเนอะ ซึ่งตอนเนี้ยเทียบกันระหว่างธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเนี่ย ผม ธนูธาตุน้ำแข็งดีกว่านะครับ ก็เลยเลือกอันนี้มา รอยเท้า โอ้ เจอไหม ไปร่องรอยอันต่อไป เก็บร่องรอยต่อ เจอไหม ยังไปเก็บขนต่อ อ๋อ โผล่ในแผนที่ละ น่ะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวลืมกิน armor skin เลย มัวแต่คุย นั่งอย่างเท่เลย เออ จับโขกไม่ได้แน่เลยนั้น อย่างน้อยๆ ปาดหัวก่อนได้ไหม อีเห่าก่อนเลย อยากปาดหัวจังครับ โอ้ วิ่งก่อนเลย วิ่งก่อนเลย อียิงไม่โดนเลย โอ้ แต่อยู่ริมแล้วเหรอ เออ อย่ามาทางนี้ เข้าผนังไป เออ ยัดปากก้อนหิน โบง จะได้ปัดหัวง่ายๆหน่อย เออ โดดมาโคตรไกล เกาะไม่ถึง จะมีเวลาปาดอีกสักรอบไหม ได้ไหม เกาะได้แล้ว เค หัวเป็นแผลเรียบร้อย จริงๆอยากจะหางด้วย เพราะหางเราก็ยิงเข้า แต่ว่าปัดหางอยู่ อาจจะเล่นยากซะหน่อย ตายังเหลืองอยู่นั้น ถ้าหาจังหวะโขกเข้ากำแพงตรงนี้อีกรอบหนึ่งได้ ก็น่าจะพอปาดหางได้ ได้ไหม ได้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  อย่างน้อยปาดสักที อ้อย เกาะไม่โดน สองรอบไม่รู้จะได้ไหม แต่อย่างน้อยรอบหนึ่งก่อนก็ยังดี เกาะรอบสองได้ เออ แต่ปาดไม่ทัน เริ่มโกรธแล้วเหรอ อู้ ทำอะไร ปาดหาง โอ้ เก็บของหน่อย โอ้ อย่าตดครับ อย่าตด ปึ๊บ ปึ๊บ อี บลาส ไฟไหม้ด้วย เอ้ย ไฟไหม้ประจำเลย สตันยัง สตันแล้ว ว่าแล้วว่าต้องสตัน แมวช่วยด้วย แมวช่วยด้วย เอ้ย อย่าโจมตีคนกำลังกินข้าวสิ เพิ่งปาดหางเสร็จ น่าจะยังไม่ปาดใหม่เร็วๆนี้ เราก็ปาดเรียบร้อย โอเค อ๋อ อืมอืม พอปาดเปิดแผลแล้วก็ยิงเข้าแรงหน่อย โอ้ บลาสเต็มเลย อี โดนด้วย อี สตันอีกแล้ว เนี่ยเนี่ย มันคือไม่รู้ว่าทำไมสู้กับเทโอแล้วมันสตันง่ายเหลือเกิน โอเค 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 การสตันของแมวมาแล้วแต่ว่า เออ ไฟเต็มไปหมดเลย เออ ล้มล้ม อีหัวไม่ถึง ยิงหางก่อนก็ได้ มันน่าจะล้มไม่นานขนาดนั้น ถ้ามัวแต่วิ่งไปทางหัวแล้วไม่รู้จะได้โจมตีสักแค่ไหน แต่ถ้าโจมตีหัวไปเรื่อยๆได้อะจะทำให้มันล้มแบบเมื่อกี้ได้ stamina หมดครับ stamina หมด หัวอย่าใส่เยอะครับ ยิงไม่โดน ยิงจุดอื่นไม่เข้าอ่ะ แผงคอก็เหมือนกับยิงไม่ค่อยเข้า โอ้ย เนี่ยปีกยิงขึ้นศูนย์เลย แต่ว่าวันนี้แมวมีการ stun คือก็ไม่ได้ buff ให้เราตลอดหรอก แต่ก็ศูนย์ตลอดเลย ก็มีบางจังหวะก็น่าจะช่วยได้มากละ อีธนูยิงไม่ค่อยเข้าเลย อีบินอีกแล้วเหรอ เตรียมแฟลชไว้เผื่อดีกว่า หนีเลย พอเรายัดแฟลชใส่สลิงเกอร์แล้วหนีเลย อ่าแต่ข้างล่างมีแฟลชธรรมชาติอยู่ หน้าเหลืองนั้นจับโขกได้ แต่ว่ามีจังหวะไหม อีเห่าแล้ว อีตัวไฟลุกแล้ว เออกระตุกหน่อย เกาะไม่โดนหัวอีก อือตรงนี้แหละ ไป ตัวไฟลุกเวลาเกาะมันเราเลือดลดด้วยดูดิ โอเค โจมตีได้เต็มที่หน่อย สตันไหม ไม่แต่ล้ม อืมอืมอืม damage ซัดได้เป็นชิ้นเป็นอันหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง ยังอยู่กับเสียงร้องอยู่เลย อย่าเพิ่งโจมตีดิ หุย อีเผาเผาเผาหางก็เหมือนแผลหายแล้วเหรอ รู้ไหมว่าเปิดแผลมันลำบาก ช่วยเป็นแผลให้นานกว่านี้หน่อย เอ้ย กินยาหน่อย เจ็บเอาเรื่องอยู่ เอ้ย ไอ้อันติไอ้ หนีไม่ทันเก็บอาวุธช้าไป อือ เออ อาวุธ master rank แล้วโจมตีแรงขึ้นกว่า high rank เยอะทำให้พอจะทำมันล้มได้เป็นบางจังหวะ สู้ง่ายกว่าตอนนั้นพอสมควร เกราะก็ดีขึ้นด้วยถ้าเทียบกับตอนแรกที่เจอมัน stamina หมด ปาดเพิ่มก็ได้กันแผลหาย เอ้ยโดนด้วยเหรอ อู้อย่าทำลายของครับอย่าทำลายของตัวอยู่ไหนเนี่ย เออ เข้าปาก แต่ไอ้ท่าโจมตีเนี่ยหัวมันส่ายเยอะทำให้เล็งหัวค่อนข้างยากเลยเออมาล้มตอน stamina หมด พาร์ทอะไรเบรกก็ไม่รู้ โอ้กระเพกแล้วเหรอ ตามยิงซะหน่อยเท่าที่ยิงได้ก่อนที่มันจะหนี แล้วก็น่าจะเข้าไปนอนข้างในเออ กินยาซะหน่อย รอมันหลับก่อน หลับยังหลับละเพลงหายไปละ เออระเบิดระเบิด น่าจะตรงนี้มั้งถ้าจำไม่ผิด ระเบิดสองอันแล้วก็ อันนี้คือหัวมันใช่ไหม หัวหรือขาวะ ดูยากเหลือเกิน น่าจะหัวแหละ ไม่ใช่แผงคอ ไม่โดนระเบิดด้วยต้องปาดรอบนึงเหรอผิดแผนหมดเลย มาตรงนี้มา แน่จริงมาตรงนี้เด ยิงระเบิดเอออย่างน้อยก็ได้ใช้ถึงจะซัด เข้าอันนั้นไม่โดนก็ตาม จริงๆหน้ามันเหลืองอยู่แต่ว่าไม่มีสลิงเกอร์แล้วก็ตายแล้ว โอเค อ่าอาจจะไวกว่าปกติสักหน่อยหรือเปล่า คือความรู้สึกเมื่อเทียบกับตอนสู้กับเทโอรอบที่แล้วคือไวกว่าปกติพอสมควรเลยนะครับ อืม จัดการกับเทโอเรียบร้อยก็ เออ ฮันแมนอยากคุยกับเราละ
見事。
เยี่ยมมาก ทำได้ดีมากฮันเตอร์ ไปรายงานกับพวกนักปราชญ์ แล้วก็จะสำรวจอันถัดไป
時に。
แล้วก็เหมือนว่าคนจากหน่วยที่สองจะเร่งรีบ ไปรายงานให้กับหัวหน้าตัวเอง หัวหน้าหน่วยที่สองคือ คือคนที่อยู่ในไอ้นั่นน่ะ ไอ้ ไอ้ blacksmith อะ ไอ้ที่ทำอุปกรณ์ให้เรา มีอะไรเกิดขึ้นที่หน่วยที่สองหรอ อ๋อ นี่ไง ให้เราไปคุยกับสมิตตี้ละ แต่ไม่ใช่คนนี้ <laughs> อ๋อ เออ ใช่ หัวหน้าหน่วยที่สองไปเซเลียนาแล้วนี่หว่า น่าจะต้องไปคุยที่เซเลียนาเลยหรือเปล่า เดิมทีอันนี้มันมีมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีไอซ์บอลมั้ง นี่ไงนี่ไง
私たちの担当は古代樹の森です。探索で異変を確認しましょう。
เจแฮนเลอร์อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งพูดเยอะ ตอนนี้ยังไม่เกี่ยว โอ้ เป็นไง มี มา มีเรื่องอยากให้ฟังสักหน่อย ลูกน้องเราคนหนึ่งพูดเกี่ยวกับเทออสตรา ที่ไปโผล่ที่ Special Arena ที่อยู่ที่ Great Ravine เชื่อไหมล่ะ เทออสตรา โอ้ ปกติตัวที่อยู่ใน Arena น่าจะเป็นตัวที่เราจับไปเนาะ ข่าวดีก็คือไอ้ตัวนั้นอ่ะมันบาดเจ็บอยู่ เป็นตัวที่เจอที่ Wild Spy Waste เออ น่าจะเป็นตัวที่เราจัดการคราวที่แล้วหรือเปล่า อืม แล้วก็ตอนนี้ต้องไปซ่อม น่าจะหมายถึงซ่อม arena มั้ง ก็อยากให้เราไปช่วยหน่อย ไม่ใช่ข่าวร้ายเลย อืม อืม ใช่ อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่เราล่าไป quest ที่แล้ว อืมฮึ อืม แล้วก็มีข่าวลือว่าเทลสตากินดินปืนมั้ง เออ มันก็เลยมีความสามารถระเบิดแบบนั้น อืม ก็มี quest ใหม่ ชื่อ Pandora Arena โอเค ไปลุย quest ใหม่กัน
どうにも不穏の気配がする。
ห่อ
気を締めて調査しろ。
commander มาด้วยเหรอ อ๋อ ให้ cool drink ด้วย อืม จริงๆสู้กับ เอเทลสตาควรจะกิน cool drink quest ที่แล้วผมก็ลืมไปเลย แต่ก็ ก็ยังโอเคว่ามันเป็น high rank ที่อุปกรณ์เราดีกว่านั้นหนึ่งขั้นแล้ว ฉะนั้นก็เลยสู้ไม่เหนื่อยมากนะครับ อืม อันนี้เป็น arena พิเศษที่เกรทลาวายนะ แต่ช่วงหลังจะมีหลาย quest ที่มานี่ เอ้า cutscene อืม นอนกลาง arena เลย ฮ่า เป็นไงพี่ เพิ่งซัดกันเมื่อกี้เลย อ๋อ อี มาแล้วมาแล้วเนกิกันเต้ เดาว่าจะมาเขมือบเทโอสตราที่ใกล้ตายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาเหมือนกัน เทโอสตราสีฟ้า ลูนาสตรานั่นเองครับผม ลูนาสตราเนี่ยว่าง่ายๆก็คือตัวเมีย เทโอสตราเวอร์ชันตัวเมียนั่นเอง ก็เป็น Elder Dragon เช่นกัน ทางนี้ยังแข็งแรงดีอยู่ก็เลยไล่ไอ้นั่นไปละ แล้วก็
あれは
ชีลูนาสตราเออเทโอสตรายังอยู่ด้วยเหรอ ไม่ไม่ให้เราหยิบก้อนหินเลยเลย
なんと。
เทโอสตราไปยัง โอเค เทโอสตราไปแล้วเนอะ ใช่ไหม เออ งานนี้เป้าหมายเรามีแค่ไล่ลูนาสตราอย่างเดียว อืม เพลงตัวนี้ก็เป็นเพลงเทโอสตราเวอร์ชัน arrange ใหม่นิดหนึ่ง เพราะจริงๆมันก็คือผัวเมียกันนั่นแหละ จะเรียกว่าเป็นชนิดเดียวกันก็ไม่ผิดนัก แต่ลูนาสตราไฟเป็นสีฟ้า จะเรียกว่าฟ้าก็ไม่เชิงจริงๆออกม่วงด้วยซ้ำเนอะ เอ้ย อีกทีหนึ่งได้ไหม ฝั่งนี้ใกล้กว่า แล้วก็บาย เค ซัดได้หนึ่งที ลูนาสตราเนอะตอนเล่นเนื้อเรื่องปกติไม่มีให้เจอนะครับ ต้องเข้ามาพวก quest พิเศษแบบนี้ถึงจะเจอได้อย่างเดียว อีกสักรอบซีที่หน้า เค แล้วก็โกรธแล้ว เก็บของหน่อย เออ เก็บสลิงเกอร์ด้วย ได้ละ อี อี โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เจ็บ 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 ทีเดียวเล่นเอาผ้าคลุมหมดเลย สู้กับแมวไปก่อน เอาหน้ามาสิ ลูนาสตราจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดจะแพ้คล้ายๆเทโอสตราก็คือแพ้น้ำแข็งเหมือนกัน แต่เหมือนว่าจะไม่ได้แพ้น้ำหรือไงนี่แหละ จำรายละเอียดไม่ได้แล้ว คุณคุณว่ามันแพ้ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นอ่ะ ผมจำได้แค่แพ้น้ำแข็งทั้งคู่ ซึ่งก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าจำผิดจำถูกแค่ไหน แต่ก้าวน้ำแข็งมาแล้วได้ damage อยู่ ฉะนั้นคิดว่าน่าจะแพ้พอสมควร อีแล้วก็พ่นไฟเหมือนกัน โอ้หาง ไฟเต็มไปหมดเลย คุณคุณว่า Lunastra เนี่ยน่าจะโจมตีแรงกว่า Teostra มั้ง จริงๆสีไฟก็น่าจะพอบอกได้ว่าไฟตัวนี้ร้อนกว่าเนอะ อีอีโดนด้วย อีไฟเต็มพื้นเลย อยากจะปาดหางด้วยแต่ว่าดูท่าจังหวะยากมาก อือ ยิงหน้าเท่าที่ยิงได้ไปก่อน เอ๊เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล ไอไฟสีนี้คือโอ้หลบยังไงอะ arena ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ไม่ stun นะ Max Potion ทันไหมอือเกือบตายเกือบตาย เมื่อกี้น่าจะเป็น ulti มันโอ้หน้าเหลืองแล้ว กะจังหวะเกาะหน้าปาดเข้าทางนั้นเออแล้วก็ ไป โอเคเอาหางมา ได้ทีแรกทีที่สองทันไหม ทันอยู่ทันอยู่ โอเคน่าจะเปิดแผลที่หางได้ละ ขอเก็บของหน่อยขอเก็บของหน่อย ก็ได้ไหมวะ ยากไปหน่อยยากไปหน่อยว่าจะใช้ของเล่นที่ arena ไหนๆก็มาที่นี่ละ กลัวไม่โดน ไอ้นี่มันเราวางกับดักไม่ได้ด้วยคงต้องกะจังหวะเอาอย่างเดียว ที่นี่มีพวกของเล่นทั้งหลายทั้งแหล่ใน arena ค่อนข้างเยอะที่ช่วยเราสู้ได้ดี ไปกลางๆสิเออเออเออ ทันไหมทันไหม เหลือเวลาสิบนาทีเองเหรอ แต่ก็น่าจะได้อยู่ ไป ก้อนหินหล่น ที่นี่มีกับดักก้อนหินอยู่ข้างบน จริงๆมีอีกอย่างด้วยแต่ว่าใช้ได้ไหมอะ quest นี้ Dragonator โอเคเท่านี้ทำให้ล้มแล้วก็โจมตีได้เต็มๆหน่อย ได้ damage พอสมควรเลยจังหวะเมื่อกี้อีหาง โอ้ Paralyze สวย ตอนนี้ปรับให้แมวใส่อาวุธที่ทำให้ศัตรูชาได้นะครับสู้ไปสักพัก ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ เรียบร้อย <laughs> ยืนยืนอยู่ตายเฉย น่าจะตายจากอาร์คช็อตนะครับ ไอ้ก้อนหินที่ร่วงลงมา อ๋อ อ๋อ แต่แล่ไม่ได้ ไม่ใช่ตาย อันนี้แค่ไล่เฉยๆ รีเพล โอ้ น่ะ บินไปละ โธ่ ไม่ได้ของเหรอ มาให้แล่หน่อยก็ยังดี อืม จริงๆมีของเล่นอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ กึ่ง ดราโกเนเตอร์นะครับ จริงๆกดจากข้างล่างก็ได้เหมือนกัน มีสวิตช์อยู่ข้างล่าง อืม ไอที่สวิตช์หายไปเมื่อกี้เนอะ แต่มันน่าจะใช้ได้แค่ quest ละครั้งหรือไงเนี่ยแหละครับ คือใช้แล้วหมดเลย มีโอกาสที่จะไม่โดนแล้วก็เสียฟรีเหมือนกัน